ทางผมและคณะนะครับได้ทำการวิจัยใช้เวลามาถึงวันนี้ก็เข้าปีที่ 5 แล้ว
ฮะ
นะครับที่เราทำการวิจัยโดยเราใช้สารสกัด จากขมิ้นชัน ได้สารตัวหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่ง3ตัวก็เรียกว่าเคอร์คูมินอยด์
ครับ
นะครับเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้โดยทั่วไปมันไม่ละลายน้ำมีความละลายน้ำได้เพียง 0.0004 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรซึ่งน้อยมากแทบไม่ละลายเลย
โอ้โห 0.0004 เลยนะฮะ
ครับ คือแทบไม่ละลายเลยเพราะฉะนั้นพอเรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
การออกฤทธิ์นะครับต่อร่างกายเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยครับ
คือมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายนี้นะ
ไม่ดูดซึมเลยครับแต่หลังจากที่เราเอาตัวนี้ มาปรับปรุงคุณภาพของสารสกัดขมิ้นชันแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันสามารถละลายน้ำได้นะครับโดยที่ละลายน้ำได้ถึง4มิลลิกรัมต่อ ml นะครับนั่นหมายถึงว่าละลายน้ำได้มากกว่าในสภาวะเดิมในปกติของธรรมชาตินะครับถึง10,000
โอ้โห ฮะ
เท่า
โอ้โห
ครับจริงๆเราใช้เพียงน้อยในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
ของสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอ หลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับพอดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับ
ฮะ ครับ
จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย
แล้วก็ไปประกวด
ครับ
ก็คือเอาผลงานเนี่ยไปประกวดในต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงไต้หวันและล่าสุดรัสเซีย
ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ
นะครับสดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
นะอาจารย์สดๆร้อนๆนี่คือเราได้รางวัลประเภทไหนยังไงครับ
ได้รางวัลตัวนี้ครับได้รางวัลอะคิมิดิสนะครับเป็นเหรียญทองอะคิมิดิสที่ประเทศรัสเซียใช่ครับใช่ครับได้เลยครับได้เลยครับ
ขออนุญาตนะฮะนี่นะครับขออนุญาตหยิบมาเลยนะอาจารย์
นะครับ ซึ่งมีอยู่เพียง
โหเป็นเหรียญทองนี่นะฮะ
ครับซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่เหรียญนะครับที่เราได้มา จากนั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็เอาผลงานตัวนี้นะครับมาต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากขมิ้นชันเป็นองค์ประกอบ
ข้างหน้านี้
ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับอย่างตัวแรกที่เราเอาไปประกวดที่ฮ่องกงนะครับก็เป็นสมุนไพรตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
คือขมิ้นชันที่อยู่รูปของละลายน้ำนะครับ
ฮ่องกงนี่ได้เหรียญอะไรมาฮะอาจารย์
ได้เหรียญทองครับได้เหรียญทองเหรียญทองครับได้เหรียญทองฮ่องกงคือได้เหรียญรางวัลตัวนี้ครับ
เหรียญทองเหมือนกันนะฮะ คือตัวนี้ คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่า ไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในอยู่รูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริวัติของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริวัติเกิดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป พอกรดมาเจอด่างมันก็
ให้มันไป balance
balance ลงมามันก็ pH ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ
แล้วอีกสักระยะต่อมามันก็ กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยครับ
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับเนี่ยคงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่ครับนั่นเลยครับ
แล้วเอามาลอง
ครับ
มาผสมน้ำดู
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ำดู
ครับ
แล้วก็คน
ทิ้งเอาไว้ครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
ว่าให้เป็นอย่างนี้นะ
ข้างบนจะน้ำจะใสเลย
แล้วทิ้งไว้
ครับ
มันก็จะตกตะกอนแต่อันนี้
ครับ ละลายน้ำอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับ
กลิ่นมันออกมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะดื่มโชว์
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทางทีวีนะฮะ
ครับ รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ครับ
ออกหวานๆนิดๆไม่ได้หวานมากซะจนเป็นน้ำหวานไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ำตาลซูคราโรสซึ่งมันไม่มีพลังงาน ครับคนเป็นเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้น ครับโดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับหลังจากดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
อีกขวดนึงอะ ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสัก45 นาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ